บ้านต้นไม้ที่สวยงามขนาดนี้ราวกับเป็นงานศิลปะ มันถูกสร้างขึ้นบนตอไม้แห้งขนาดใหญ่ ใช้เถาวัลย์นับพันตันมาสานสร้างขึ้น ภายในไม่เพียงแต่กว้างขวางมาก แต่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อิจฉาจนฟันกรามแทบจะกัดแตกไปหลายซี่ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าตาจ้วง เวลาว่างเขามักจะเดินเล่นในป่า เขาเผลอไปเจอต้นไม้แห้งที่แข็งแรงมาก ส่วนของเนื้อไม้ยังคงอยู่ในสภาพดีเยี่ยม ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจตั้งรกรากที่นี่ทันที เห็นได้ชัดว่าเขาเตรียมตัวมาอย่างดี ในกระเป๋ามีเครื่องมือครบครันทุกอย่าง เพื่อสร้างบ้านต้นไม้ลอยฟ้า เขาเจาะรูที่ตำแหน่งเหมาะสมบนต้นไม้ เพื่อให้ติดตั้งบันไดไม้สำหรับขึ้นลงได้ง่าย พร้อมกับเสียงเคาะที่เต็มไปด้วยจังหวะ บันไดสู่ตอไม้ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น ตาจ้วงจัดการลอกเปลือกของตอไม้และลำต้น ส่วนหัวต้นไม้ที่เกะกะก็ถูกเลื่อยออกไปด้วย เพื่อสร้างพื้นที่กว้างและเรียบ ระหว่างลำต้นทั้งสี่ ต้น จากนั้นตาจ้วงก็เดินเข้าไปในป่าเล็กใกล้ๆ เริ่มเก็บวัสดุสำหรับสร้างที่พัก ต้นไม้ที่มีความยืดหยุ่นแบบนี้ คือวัสดุที่เขาเลือกใช้ในการสร้าง เขาเก็บรวบรวมไว้หลายสิบต้นในครั้งเดียว เพราะมันต่างจากวิธีการสร้างแบบดั้งเดิม จากนั้นเขาก็เริ่มเก็บเถาวัลย์แตงตามมา ซึ่งจะเป็นวัสดุหลักในการถักทอผนัง ระหว่างนั้นเขายังพบเถามันสำปะหลังอีกหลายต้น ด้วยเทคนิคการเก็บที่แสนชำนาญของเขา ตาเจิ้งขุดมันภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ได้สำเร็จ เพื่อให้สามารถมีอิสระด้านอาหารในป่า เขาจึงขุดต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และค่อยๆเก็บเกี่ยวมันภูเขาจำนวนมาก หลังจากทำงานมาแล้วสองชั่วโมงครึ่ง ท้องก็เริ่มร้องด้วยความหิว ตาเจิ้งจึงรีบจุดไฟ นำมันภูเขาขนาดใหญ่ไปย่างบนถ่านไฟ ในขณะนั้น เขายังคงยุ่งอยู่กับการเก็บเถาวัลย์ใกล้ๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสร้างที่พักพิงต่อไป อย่างเพียงพอ เร็วมาก ไม่นานเถาวัลย์หลายร้อยกอก็ถูกกองไว้ใต้รากไม้ และหัวมันสำปะหลังก็ถูกย่างบนเตาถ่าน จนได้ทั้งผิวกรอบและในนุ่ม กลิ่นหอมฟุ้งกระจาย ทำให้ต้าจงอดใจไม่ไหวที่จะลองชิม เมื่อฟื้นคืนพลังเต็มเปี่ยม งานสร้างที่พักก็เริ่มต้นขึ้น เขาใช้เถาวัลย์และไม้ไผ่อย่างชาญฉลาด มัดและโค้งงอระหว่างต้นไม้ใหญ่สี่ต้น สร้างโครงร่างหลักของที่พักได้อย่างรวดเร็ว ดูมั่นคงและแข็งแรงมาก จากนั้นก็ใช้ไม้แข็งเป็นแท่งๆ ใช้สว่านมือเจาะรูที่ตำแหน่งเชื่อมต่อ เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ตะปูเหล็กอย่างหยาบคาย การยึดด้วยไม้กลัดแบบดั้งเดิมชัดเจนว่าแข็งแรงและทนทานกว่า เมื่อโครงสร้างแท่นที่แข็งแรงและเรียบเสร็จสมบูรณ์ ดาซ่งรีบเก็บไผ่คุณภาพดีมาบางอัน ใช้เถาวัลย์ที่ใช้ได้ไม่หมดสิ้น และยึดมัดพวกมันให้เรียงรายอย่างเป็นระเบียบบนโครงสร้าง สร้างฐานรากที่แข็งแกร่งและไม่อาจทำลายได้ แม้จะเต้นแรปบนนี้ก็ยังไม่สามารถทำให้พังได้ จากนั้นต้าจวงก็เสริมโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้นอีก เพื่อให้แน่ใจว่ากระท่อมมีแสงสว่างเพียงพอในอนาคต เขาจึงต้องวางแผนตำแหน่งหน้าต่างก่อน จากนั้นก็เริ่มติดตั้งไม้ซีดาตรงเรียงกันอย่างประณีต โดยยึดเข้ากับโครงสร้างอย่างสมดุลและแน่นหนา เพื่อสร้างการรองรับในแนวตั้งที่มั่นคง หลังจากตัดส่วนที่เกินออกไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสร้างโครงหลังคา เพื่อความปลอดภัยต้องจัดเตรียมโครงชั่วคราวอีกชุด การสร้างจะปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น จากนั้นใช้เสากลางเป็นวงกลม ติดตั้งคานออกไปสี่ทิศทาง การออกแบบที่สูงตรงกลางและต่ำรอบๆ ไม่เพียงแต่ดูสวยงามและสง่างาม และสามารถนำทางน้ำฝนออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลีกเลี่ยงปัญหาน้ำขัง เมื่อโครงสร้างของที่พักอาศัยเสร็จสมบูรณ์ ต่อไปก็ถึงเวลาที่เถาวัลย์จะได้ใช้งานแล้ว เห็นได้ว่าดาจวง ใช้เทคนิคการถักที่ฝึกฝนมาสองปีครึ่ง เริ่มถักบนหลังคาอย่างหนาแน่น กระบวนการทั้งหมดไม่เพียงแต่ทดสอบความอดทน ยังต้องมีทักษะการสานที่ชำนาญ เห็นได้ชัดว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มีครบทุกอย่าง เมื่อหลังคาที่เต็มไปด้วยศิลปะถูกสานเสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็คือส่วนของผนัง เห็นได้ว่าเจ้าหนุ่มทำตามขั้นตอนเดิม เถาวัลย์แต่ละเส้นถูกสานผ่านโครงไปมา ด้วยประสบการณ์ที่ชำนาญจากการฝึกฝนก่อนหน้า พร้อมกับเท้าที่เหยียบพื้นอย่างมั่นคง ทำให้เขาทอผนังได้เร็วขึ้นมาก ต้นเถาวัลย์อยู่ใต้มือของเขา ถูกทออย่างเป็นระเบียบ ทั้งแน่นและมีชั้นเชิง ถ้าเป็นคนธรรมดา ไม่มีสองเดือนครึ่ง ก็ทำผลงานที่น่าทึ่งแบบนี้ไม่ได้ หลังจากนั้นดาจวงปรับขนาดตามกรอบหน้าต่าง ใช้เถาวัลย์คู่กับไม้ สานอย่างประณีตจนได้หน้าต่างที่สวยงาม จากนั้นสามารถติดตั้งลงในกรอบหน้าต่างได้อย่างระมัดระวัง หลังจากติดตั้งเสร็จการเปิดปิดทำได้อย่างราบรื่น เหมือนสายน้ำที่ไหลลื่นไม่มีสะดุด แต่ยังไม่จบแค่นี้ เขายังใช้เถาวัลย์ที่เหลืออยู่ต่อไป เขาทำตะกร้าเสร็จในพริบตา จากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่ลำธาร ขุดโคลนเต็มตะกร้าอย่างรวดเร็ว เพื่อใช้กันน้ำที่ที่พักพิง เพื่อความสะดวกในการขนย้ายของ เขาจึงทำระบบลิฟต์ขึ้นมาด้วย เพื่อง่ายต่อการปูหลังคา ด้วยชั้นดินเหนียวหนา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในการกันน้ำและเก็บความร้อน แต่เนื่องจากต้องอยู่อาศัยในระยะยาว ดังนั้นเพื่อป้องกันดินเหนียวจากการแตกร้าวเพราะแดดจัด ต้าจ้วงจึงถอนวัชพืชรอบๆออกจนหมด ก่อนที่พวกมันจะทันได้ตั้งตัว เขาก็ย้ายพวกมันไปอยู่บ้านใหม่ทีละต้น ด้วยฝีมืออันชำนาญของต้าจ้วง หลังคาสีเขียวสดใสค่อยๆปรากฏขึ้น ไม่เพียงแต่สามารถต้านทานลมแรงได้ ยังทำให้กระท่อมแฝงตัวอยู่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัว แต่สำหรับที่นี่ที่ลมพัดผ่านได้ทุกที่อย่างรุนแรง ดาจงยังคงใช้ดินเหนียวในการปิดผนึก เนื่องจากเป็นการตกแต่งจากภายใน จึงไม่ส่งผลกระทบต่อความสวยงามของที่พักพิง ต่อมาเขาไปเก็บหินจากบริเวณใกล้เคียง และจัดการติดตั้งผนังให้มีความอบอุ่น เตาต้องอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม และใช้ดินเหนียวคุณภาพดีที่เหลือ สร้างเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆ เมื่อเตามีความสูงที่เหมาะสมแล้ว ก็สามารถใช้ไม้เพื่อปิดยอดได้ และทิ้งช่องไว้สำหรับท่อระบายควัน จากนั้นหาไม้ไผ่ที่แก่แล้วมา แล้วห่อหุ้มด้วยเถาวัลย์อย่างแน่น จากนั้นปกคลุมผิวด้วยชั้นดินเหนียวหนา ก็สามารถใช้เป็นท่อระบายควันที่แข็งแรง ติดตั้งได้อย่างง่ายดายที่ปากท่อของเตาผิง สำหรับจุดเชื่อมต่อระหว่างหลังคากับปล่องควัน ใช้ไม้กับดินเหนียวปิดกั้นได้เลย พิจารณาถึงหลังคาที่ตอนนี้แข็งแรงพอแล้ว เขาจึงตัดเสาที่แนะนำไว้ตรงกลางออก ไม้ที่เหลืออยู่ยังสามารถใช้สร้างเตียงไม้ได้ เริ่มจากใช้เถาวัลย์ยึดฐานเตียงไม้ให้แน่น จากนั้นก็สามารถวางท่อนไม้ตรงๆ เรียงกันอย่างเป็นระเบียบบนโครงเตียง กลายเป็นเตียงไม้แท้ที่สวยงาม และมีฟังก์ชันนวดในตัว ตอนนี้ที่พักยังขาดประตูบานใหญ่ ตาจ้วงยังคงใช้ฝีมืออันเชี่ยวชาญ ติดตั้งประตูให้ที่พักอย่างรวดเร็ว แม้ขนาดจะพอให้คนเข้าออกได้เพียงคนเดียว แต่ความรู้สึกปลอดภัยก็ใกล้จะมาถึงแล้ว หลังจากทำทุกอย่างเสร็จ เขาก็แทบจะอดใจไม่ไหวที่จะย้ายเข้าไปอยู่ จากนั้นก็รวบรวมฟืนแห้งมา จุดไฟในเตาผิงอย่างรวดเร็ว เปลวไฟลุกโชนพร้อมควันลอยขึ้นจากปล่อง ทั้งกระท่อมดูเหมือนมีความรู้สึกของบ้านแล้ว เขารู้สึกพอใจกับผลงานชิ้นเอกของตัวเองมาก หลังจากทำงานมาทั้งวันก็ถึงเวลากินข้าวแล้ว ดาดวงหยิบตะกร้าผักแล้วมาถึงลำธารที่แห้งผากที่ซึ่งมีปูนานับไม่ถ้วนกระจายอยู่ทั่ว ทั้งด้วยทักษะการจับปลาและกุ้งในวัยเด็กที่ชำนาญ ดาดวงไม่ลังเลเลย เขาเริ่มขุดทันที ไม่นานนัก เขาก็ขุดปูตัวอ้วนผอมขึ้นมาได้ตัวหนึ่ง ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ต้าจ้วงมั่นใจมากขึ้น เขายังคงมุ่งมั่นทำต่อไป สำรวจบริเวณใกล้แหล่งน้ำ ด้วยการสังเกตที่เฉียบคม และความพยายามไม่ลดละ ต้าจ้วงก็ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าในเวลาไม่นาน ตะกร้าของเขาเต็มไปด้วยของป่าของทะเลหลากหลายชนิด จัดการให้สะอาดเรียบร้อย ใช้ใบไม้ห่อพวกมันทั้งหมด เมื่อกลับถึงที่พักแล้ว ก็สามารถใส่เข้าไปในเตาผิงเพื่อย่างได้เลย ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดลงแล้ว เขาจุดตะเกียงน้ำมันอย่างคล่องแคล่ว แสงตะเกียงอุ่นๆ ทำให้ที่พักดูอบอุ่นขึ้น หลังจากผ่านไป เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นาที อาหารหอมกรุ่นหม้อหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อย ตาจ้วงที่หิวโหยก็นั่งอยู่หน้าเตาอุ่นๆ เริ่มเพลิดเพลินกับมื้อเย็นของวันนี้ ความกรอบกรุบทำให้เขาหยุดไม่ได้เลย หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้ว เขาก็รีบปิดประตูหน้าต่างอย่างรวดเร็ว แล้วก็อยู่ในแสงไฟอุ่นๆ หลับสนิทอย่างสงบ